แล้วก็จะเอาไปนั่งเล่นคอม ก็เป็นเก้าอี้ปิกนิกได้ ใส่ได้หลายอย่าง พับได้ด้วย
คิดว่าตัวเองคงว่างขนาดนี้
จริงๆมันขาดอีกอย่างยกให้พวกพี่ถ้าได้อีกอย่างก็หมดเรื่องแล้ว
เดี๋ยวขายต่อให้
50 บาท
พร้อมลายเซ็นด้วย
ไอ้ยะ
เหลือ
50 บาท
20แล้ว
ล้อเล่น
พอมีอะไรแต่เหลือ20เลยจาก50เหลือ 20
มันขายต่อไม่ได้ใช่ไหมมันเลอะแล้ว
แล้วนี้เรา ไปเรียนคุยกับครูฝรั่งว่าไงบ้าง
อ๋อ ไม่ teacher เข้าไปก็แบบพอไปถึงใช่ไหมคนยังไม่เข้าเลยอ่ะแล้วก็ส่อง teacher เขาก็อยู่ข้างในแล้วก็แบบเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวไง
Teacher
เซนเซ
คือแบบอีกสัก5 นาทีก็ จะ9 โมงแล้ว เขาก็บอกว่า teacher เขาเป็นคนตรงต่อเวลามากเขาแบบรีบกิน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 พอเข้าไปถึง ปุ๊บเสร็จเขาก็ เขาเปิดเพลงร็อกฟังเลยอ่ะ เขาก็สั่นหัวสั่นหัวเลยก็เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเขาก็ยังไม่พูดอะไรแล้วเขาก็ปิดเพลงแล้วเขาก็แบบมาแนะนำตัวเขาชื่อว่า
อาจารย์เนี่ยรอดู
Brian
อืม
teacher ชื่อ Brian
ไบรอันโอคอนเนอร์
ใครวะ
แล้วทีนี้เนก็เลยปวดฉี่
ฟาสหกฟาสหก
อ๋อยังไม่ได้ดู
เนปวดฉี่ เนเลยขออนุญาต teacher
ขอว่าไงอ่ะ
อ่ะพูดให้ฟังพูดให้ฟัง
มุดลงมุดออกไปเลยไม่ขอ
ไม่ได้พูดเลยเราต้องมีประโยคเร็ว
อาศัย teacher หันหลังเขียนกระดาน มูบออกไป แล้วมาอีกที you late you late no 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 I ไม่ได้ late เช็คชื่อแล้ว I ไม่ได้ late นะ แล้วตอนที่เช็คชื่ออ่ะ คือเขาต้องให้เช็คตามไอ้เลขอะไรนะ เลขนักศึกษาใช่ไหมคะ แล้วคือเนทดูในใบเสร็จอยู่แล้วเนทกำลังจดในโน้ตพิมพ์ในโน้ตของ
แข่งมวยแล้ว
iPhone ว่าเลขนักศึกษานี้เท่านี้เพราะเขาจะไม่อ่านชื่อ เขาจะอ่านเลขนักศึกษา ถ้าใครไม่ ถ้าใครไม่มี ถ้าใครไม่พูดว่า here เขาจะให้ absent เนทก็อยู่ในช่วงกำลัง เนทก็อยู่ในช่วงกำลังแบบ กำลังเอาหาตัวเลขใช่ไหมแล้วพอแบบพอผ่านพอ อะไรวะ 116316388 นี่ก็แบบ here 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 teacher ก็ไม่ได้ยินแล้ว teacher ถามไปคนอื่น พิมพ์ของเนทใส่ตาราง A เฮ้ย A อะไรวะ ขาดไงเนท เฮ้ยบ้าอยู่นี่ไง
เกรดเอเกรดเอ
แล้วนี้ ว้าว แล้วทีนี้เพื่อนก็เลยว่าเนท excuse me เลย teacher teacher excuse me นิ่งนิ่ง
โดนรับน้องตั้งแต่วันแรก
เงียบกริบวันแรกนิ่งนิ่งเลยนิ่งนิ่งนิ่งพอถึงเสร็จทุกคนเสร็จก็เลยว่า teacher ก็เลยว่า ให้เราพูดเลย excuse me I'm here เขาก็ถาม number
จะไปด่าตัวเองเลย
ไม่ใช่ ก็ 1638 teacher ก็โอเค เออ ก็ไม่ late ละ แล้วก็